สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาสอน วิธีการกางทาร์ปคนเดียวนะ <laughs> วันนี้ทาร์ปที่จะกางนะครับ ก็ขนาด สี่จุดห้าคูณห้า เมตร เดี๋ยว เรามาเริ่มดูจากทาร์ปก่อนนะ เทคนิคของผมอ่ะก็คือจะเตรียมตัว เชือกนี้ ของแต่ละมุมนะครับ ทุกมุมเนี่ยเอา ติดไว้กับทาร์ปอย่างนี้เลย เวลากางมันจะได้ง่าย รวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องเอาเชือกมาใส่ที่หลังนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องเลือกมุมที่เราจะกางก่อน ให้ ทุกคนนะครับ ดูตรง จุดหลักของตัวทาร์ปสองจุดนะครับ เราเอาทาร์ปมาวางทาบ ดู กะขนาดที่เรา จะกางก่อนของผมจะกางเป็นแนวแนวนี้เนาะแนวนี้แล้วเป็นจั่วลงมาด้านนี้นะ นี่นะครับ ก็จะได้ด้านนี้นะ จุดตรงนี้เราเอาหยิบเสาของเรามาก่อนเสาของผมเนี่ยจะสูงท่อนละหกสิบ สี่ท่อนอ่าสองเมตรสี่สิบ เอามาพาดไปอย่างนี้นะแล้วก็ หลังจากนั้นก็ เราจะไปตอกสมอก่อน เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ ว่าไงลูก ก็ตรงนี้ เราเอาเสามา เราเอาเสามาไว้ตรง มุมหลักปลายหลัก นะครับแล้วเราก็วัดดูเอา ตรงนี้จากตรงปลายของเสาเนี่ยประมาณ หนึ่งเมตร ประมาณนี้ขาหนึ่ง เราก็ตอกสมอลงไปเลย เวลาเราตอกสมอเราต้องตอกสมอให้มันเข้าไปหาด้านในของ ตัวทาร์ปนะครับ มันจะได้กันลมได้ ตอกไว้คร่าวๆก่อนนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน หลังจากเราตอกเสร็จนะครับ เราก็มา ดูตรง เชือกตรงนี้ ตรงนี้นะครับ จะเป็น จุดหลัก คือจุดหลักของตัวทาร์ปเนี่ย จะมีเชือกขึงอยู่สองเส้น เพราะว่า จุดนี้จะเป็นจุด ที่ต้านลมได้ อ่า เป็นจุดที่แข็งแรงที่สุดของตัวทาร์ปเลยก็ว่าได้นะครับ มีน้องมาช่วยรีวิวด้วย <laughs> เพื่อนๆดูนะครับ ผมจะเอาหนังยางเนี่ย หนังยางรัดผมเนี่ย ซื้อได้ตามตลาดเนี่ย มารัดเอาไว้ อย่างเงี้ย มันจะได้ง่ายต่อการเก็บแล้วก็ต่อการกางในครั้งต่อๆไปนะครับ เห็นไหมครับ เราเอาเชือกสองเส้นนี้นะ มาคล้องไว้ก่อน คล้องไว้สอง เอ่อ ที่สมอที่เราเพิ่งตอกเมื่อกี้นะครับ อ่า เมื่อคล้องเสร็จแล้วนะ พอคล้องเสร็จแล้วก็ เอาตัวปลายเสาเนี่ย เสียบ แล้วก็ยกได้เลย เนี่ย แต่ถ้ามา ปุ๊บ อ่า โอเค เห็นไหมครับ เราก็ดูให้มันอยู่กึ่งกลางนะ แล้วก็ ล่น ให้มันตึงๆหน่อย เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะ มันจะอยู่ทรงของมันเองเลย แล้วเราก็ไปทำอีกด้านหนึ่งต่อได้เลยครับ อีกด้านหนึ่งเดี๋ยวผมไปแกะเชือกรอก่อน ที่ด้านนี้นะครับ ผมจะแกะเชือก เตรียมรอไว้ก่อนเลย ด้านนี้ก็จะมีเชือกสองเส้นเหมือนกัน ที่ด้านนี้นะครับ เพื่อนๆเอาเสามา แล้วก็เสียบได้เลย นี่นะครับ อ่ะ หลังจากเราขึ้นตรงนี้แล้ว เราก็ ดึงมาเส้นหนึ่งก่อนเนาะ แล้วก็ตอกสมอลงไปได้เลย ตอกคร่าวๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาปรับที่หลังอีกทีนึง เริ่มมีลมนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้ทรงแบบนี้แล้วนะ เราก็มาไล่ปรับดูก่อน ให้เสามัน ตรงกันนะครับ เมื่อเราได้อย่างนี้แล้วนะครับ มันจะง่ายแล้ว ต่อไปเราก็จะมาขึ้นเสาข้างต่อ อ่า ที่ผมจะขึ้น ที่ผมจะกางรอบนี้จะเป็นขึ้นสี่เสานะ เป็นเสาละสองเมตรสี่สิบเท่ากันทุกเสาเลย มันเวลาเราเดินอ่ะ มันจะหัวไม่ชน แล้วก็เฮดรูมมันจะเหลือเยอะ เหมือนเดิมครับ แกะเชือก จะสะดวกมากนะครับ ถ้าเราทำอย่างนี้ แล้วก็ นำเสามาเสียบ โอเค เรียบร้อยครับ เสาที่สาม โอเค ตอนนี้เราได้ทั้งหมดสี่เสาแล้วครับ แล้วก็จะเหลืออีกสี่มุมนะ อ่า ผมก็จะ ปักลงดิน ไม่ต้องใช้เสาแล้ว เสร็จแล้วครับ ง่ายๆครับ แค่นี้กางคนเดียวได้สบาย น่าใช้เวลาประมาณสิบ สิบนาทีเนาะสิบนาทีได้ปะ สิบ สิบห้านาทีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นทาร์ปของ Matchbox นะครับ ขนาดจะอยู่ที่ สี่จุดห้า คูณ ห้า เมตร ด้านเนี้ย ด้านที่เป็นเสาหลักเนี่ยจะยาว ห้า เมตร ด้านข้างนี่จะยาว สี่จุดห้า เมตร ก็เพื่อนๆที่ มีปัญหากับการกางทาร์ปนะครับ ลองดูคลิปนี้นะครับ ถ้ามีตรงไหนผิดพลาดนี่ ฟลุ๊กขออภัยด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ มีอะไรเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ฟลุ๊กด้วยนะครับ สวัสดีครับ